อะไรอะไร
อะไรไม่รู้แทงหลังทองเกลียวเจ้าค่ะ เจ็บแล้วก่อนอะ
อุ้ย มันไม่มีซะหน่อยเจ้านี่คิดไปเองดูนี่โอ๊ยโอ๊ยหลังข้าอะไรเนี่ย
ตายแล้ว เข็ม เข็มมันแทงหลังทองเกลียวเจ้าค่ะโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย
ทองเกลียวเจ็บเลยเจ้าค่ะ คุณหลวงเจ็บไหมเจ้าค่ะ
เจ็บเนี่ยเฮ้ย
โอ๊ยจะมีคนแกล้งแน่ๆเลย
มีอะไรเหรอคะคุณพี่ ห้องไม่ถูกใจหรือทองเกลียว
ถูกใจเจ้าค่ะ แต่ใครไม่รู้เอาเข็มไว้บนฟูก
ตายจริง เป็นไปได้ยังไง
ไม่รู้แหละ น้องต้องจัดการให้พี่นะ หลังพี่เนี่ยเจ็บไปหมดละ
ต้องมีคนคิดจะแกล้งทองเกลียวแน่ๆเลยเจ้าค่ะ
เอ็งพูดแบบนี้หมายถึงใครทองเกลียว
ทองเกลียวไม่รู้ดอกเจ้าค่ะ รู้แค่ว่าจู่ๆเข็มมันคงไม่แทงขึ้นมาบนฟูกได้เองแน่
ใช่ เข็มที่ไหนอยู่ดีจะไปอยู่บนฟูกได้เอง
น้องเป็นคนดูแลห้องทองเกลียวเอง ถ้าจะโทษก็โทษที่น้องเถอะค่ะ
ไม่นะเจ้าค่ะ กุลยาไม่ได้ทำเจ้าค่ะ
ฉันไม่ได้หมายว่าคุณระยะเป็นคนทำเอง แต่อาจจะมีนางคนไหนเนี่ยไปทำความสะอาดแล้วก็ลืมเข็มไว้บนเตียงเนี่ย
อีฉันสาบานได้นะเจ้าค่ะคุณหลวง ไม่มีใครเอาเข็มไปทิ้งไว้ในฟูกแน่ๆเจ้าค่ะ ก่อนออกมาอีฉันก็ตรวจดูเป็นอย่างดีแล้วเจ้าค่ะ
เอาเถอะค่ะ น้องจะให้คนไปจัดห้องให้ทองเกลียวใหม่
แล้วคืนนี้ทองเกลียวจะนอนไหนล่ะเจ้าคะ
หล่อนมาจากทางไหนก็กลับไปนอนตรงนั้นสิยะ กองฟงกองฟางก็นอนมาแล้วจะกลัวอะไรเรา
คุณหลวง
ใหญ่ทอง เองนี่
เอาเถอะค่ะ จะให้นอนที่ไหน ก็สุดแต่ใจคุณพี่เถอะค่ะ
คุณระยะ งั้นคืนนี้เนี่ย พี่ขออนุญาตให้ทองเกลียวเนี่ย เข้ามาอยู่ในห้องเราก็แล้วกันนะ แต่พี่จะให้มันนอนพื้นจ้ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ มันจะไม่รบกวนอะไรคุณระยะเด็ดขาด
คุณระยาเนี่ยท่านใจดีมากเลยนะ ถ้าลองเป็นข้านะเมียบ่าวกวนส้นตีนอย่างน้องเกลียวเนี่ยก็ถีบหน้าไปแล้ว
ทองเกลียว วันนี้ข้าเมื่อยจริงๆเลย
เดี๋ยวทองเกลียวนวดให้นะเจ้าค่ะอะเจ้าค่ะ อืม คุณหลวงนอนลงดีกว่าเจ้าค่ะ
อากาศในนี้ไม่ค่อยดี อีฉันขอออกไปเดินข้างนอกก่อนนะคะ
อ๋อจ้า
ระวังเจ้าคะ
อืม
ตรงไหนอีกดีเจ้าคะ
เออ ดีละ ตรงนั้นแหละเออ
ตรงนี้
อืม
ยิ่งดียิ่งลามปาม ผู้หญิงอะไรหน้าด้านชะมัด ตายแล้ว
จะตามจองเวรไว้ให้เธอลืมฉัน ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ